ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ ใครที่มองหารถบัสที่ สวยเป็นแนวหน้าของเมืองไทย ผมแนะนำครับ เข้าที่เฟซนะครับ แล้วกดที่ค้นหาว่า หจก.อยุธยานฤมิตทัวร์นี่ครับ กดเข้าไป น่าจะเป็นหน้าเพจแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มองหาได้เลยนี่ครับ รถที่สวยครับ <laughs> นี่ รถที่สวยครับ โปรโมทครับ นี่ครับ ตามนี้นะครับ ครับ กับรถบัสที่สวยครับ จัดเต็มที่สุดเลยครับ แสงสีเสียงนะครับ แสงสีเสียงของนฤมิตนี่ถือว่าเด็ดครับ นี่ เลยคันนี้เลย เด็ดจริงครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อนะครับ ไว้ให้นะครับ ลิงก์แฟนเพจ เบอร์ติดต่อทางทีมงานนะครับ โอเค แต่ถ้าใครหาไม่เจอก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ ไปรับชมคลิปกันได้เลย
Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm standing in the club like lil' mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, 'cause we connect like Wi-Fi, yeah.
ไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรทีรู้เรื่องไรโคตรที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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะวันใช่ไหมมันเป็นเพราะวันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้ยังไงอะเดินเตะเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยวเพื่อนมันทายเอาไปลงกลมได้เดี๋ยวอายอะจะโดนหาว่าคออ่อนเดี๋ยวรอกันตายต้องขายเสียดายมันตั้งสติและทำใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดีๆอย่าให้เขารู้เราเมาดีกี่หรือว่าจะเป็นนักการพาลี